สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาไกด์ dungeon เดี่ยวชั้นที่ สิบ มันเป็นเพราะว่าชั้นเนี้ยยากมากครับ บอสเนี่ยถ้าเกิดว่ามันม่วงมา มันโจมตีสองทีนะครับหนึ่งแล้วก็สอง หนึ่งแล้วก็สองสำหรับใครที่กัดสำหรับใครที่ตั้งเคาน์เตอร์ได้นานๆเนี่ยนะ ให้ตั้งยาวไว้ก่อนนะครับ แต่บางครั้งมันก็ม่วงเดียวแล้วก็จบนะ อันนี้ต้องดูดีเนี่ยเนี่ยม่วงหนึ่งแล้วก็ม่วงสองแล้วตามประชิดตัวมันครับอ่าประชิดไปประชิดตัวมัน mechanic ถัดไปถ้ามันกระโดดนะครับ ถ้ามันกระโดด โดดตามมันครับ ถ้ามันกระโดดโดดตามมัน มันจะจิ้มพื้นแล้วมันจะเป็นวงเอฟเฟกต์ปึ้มปึ้มถ้าถ้าไม่ถ้าไม่งั้นก็เจ็บครับ ถ้าไม่หลบหลบไม่ได้ก็เจ็บ อย่างที่สามนะครับ ถ้ามันกระโดด โดดเสร็จลงพื้นแล้วดูดนะครับ ถ้ามันดูดให้วิ่งหนีออกไปไกลๆครับ วิ่งวิ่งหนียังไงก็ได้ให้มันไกลที่สุด เพราะว่าท่านี้ป้องกันไม่ได้ แต่วงมันจะแคบ แต่ถ้าโดนเจ็บครับ วงเลือดเลือดหายไปหนึ่งในสาม หลักๆมีแค่นี้ครับ ม่วงหนึ่งม่วงสองนะครับ แล้วก็กระโดดโดดตาม แล้วกระโดดดูดวิ่งหนีครับ มีสาม mechanic นี้อ่าลองไปชมดูกันเลยครับผม หากท่านสนใจเติมเงินเกมมือถือ ผมขอแนะนำร้าน Super Special Shop สะดวกรวดเร็ว ราคาถูกและไว้ใจได้